สวัสดีค่ะทุกคน ช่องนานาสตอรี่นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ ทุ่งนาข้าวหอมมะลินาปีนะคะทุกคน มาตัดใบข้าวค่ะ หญ้าเยอะนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ก็มาพามาชมตัดใบข้าวนี่อยู่ไกลนะคะ ก็ตัดไปได้สองแปลงแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่สาม ตัดเพื่อให้กำจัดวัชพืชนะคะทุกคน เพราะว่าหญ้าเยอะ เราไม่ได้ฉีดยาแปลงนี้เราก็เลยตัดนะคะ ตัดแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ พ่อบ้านเราก็เป็นคนตัดเองค่ะทุกคน แต่เรามาดูต้นข้าวของเรานะคะ เนี่ยต้นข้าว ปึ๊บ อันนี้แปลงนี้ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ แปลงไหนไม่ค่อยมีหญ้าเราก็ไม่ตัดนะคะทุกคน ถ้าแปลงไหนหญ้าเยอะเราถึงจะตัดค่ะ ต้นข้าวเริ่มสวยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สี่สิบห้า วันแล้วนะคะ ต้นข้าวของเรา ต้นข้าวเริ่มงามแล้ว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แปลงเนี้ย จะสังเกตว่าใบเขาตั้งตรงนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณห้าวันเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ตัดใบข้าวเสร็จก่อน แล้วเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นข้าวก็กำลังสวย ตรงนี้เขาจะได้น้ำก่อนเพื่อนเขาก็จะสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปชมตรงที่ตัดเสร็จแล้ว แปลงนี้เริ่มตัดเมื่อเช้านะคะ ฝั่งนี้ตัดเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ สังเกตว่าหญ้าเยอะ แปลงนี้ตัดไปได้สามวันแล้วนะคะ ใบข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วนะจ๊ะ หญ้าเยอะนะคะ แปลงนี้เลยต้องตัดใบ ตัดใบเสร็จให้ข้าวเขาฟื้นฟู ฟื้นจากการบอบช้ำจากการตัดสักประมาณเจ็ดวันนะคะ เจ็ดวันถึงสิบวันเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน เจ็ดถึงสิบวันเราใส่ปุ๋ยนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พาทุกคนมาชมทุ่งนานะคะ ข้าวหอมมะลิแล้วก็การทำนาของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Nana Story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ